บายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าเจ้ามายืนอยู่เนาะ อันนั้นนะ กล้องสถานีรถรางไฟฟ้า BTS พระโขนงเนาะพระโขนงท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป นี่แหละ อันนี้แมน ซัมเมอร์ฮิลคอนโดมิเนียมนี่ เป็นคอนโดมิเนียม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงเนาะครับเจ้าก็ พอดีได้ ออกมาข้างนอกก็ เลยว่ามาเอาคลิปถ่ายคลิปให้ อันนะท่านผู้ชมได้เบิ่งน้ำกันตอนนี้ข้าเจ้าที่ขึ้นไป อันนั้นสถานีรถรางไฟฟ้า BTS พระโขนงเด้อท่านผู้ชมเด้อ สถานีรถรางไฟฟ้า BTS พระโขนง ขึ้นไปรถสถานีรถรางไฟฟ้าพระโขนง วันนี้เป็นวันที่3เดือนมิถุนา ปี2022เจ้าก็ ขึ้นมาก็เป็นเมื่อยสมควร เนาะ อันนี้เป็นถนน Sukhumvit เนาะ มุ่งหน้ามาจาก อ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาจากอ่อนนุช อันนี้ทางเข้าไป ขึ้นรถรางไฟฟ้า BTS เนาะ แล้วก็ถือว่ารถรางไฟฟ้าตัวนี้รถรางไฟฟ้าสายสี เขียวเขียวอันนั้นเด้อเขียวอ่อนเด้อเขียวใบไม้เขียวอ่อน จากเคหะ นี่อยู่ซ้ายมือข้าพเจ้าเนาะเคหะ มุ่งหน้ามานี่มาหาพระโขนง พระโขนงแล้วก็ไป จวบกับ อันรถรางไฟ รถรางไฟฟ้า อันสายสีเขียวแก่ BRT สายสีเขียวแก่เนาะ อยู่เซ็นเตอร์พอยต์ สยามนี่ แล้วก็รถรางไฟฟ้าตัวนี้จะมุ่งหน้าต่อไปสืบต่อไป จู้กับอัน นอกสวนจตุจักรเด้อ ไปเขาเรียกว่าไปกล้วยกันอยู่สวนจตุจักรนี่นะ กล้วยสวนจตุจักร แล้วก็แยก ลาดพร้าวแล้วก็ มุ่งหน้าไปคูคต สถานีสุดท้ายเป็นคูคตเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอ้ย เดี๋ยวก็ พาท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม เนาะ อันนี้แม่นนะ พระโขนงถนนสุขุมวิท รถมุ่งหน้าไปข้างหน้านี่จะไปหา เนาะอ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปหาคิดอ่อนนุชเนาะสถานีรางไฟฟ้าอ่อนนุช เบิ่งก็มีทางย่างไปฮอดพุ่นบ่เด้อท่านผู้ชมเด้อ สงสัยบ่มี มีแต่ลิฟต์ เนาะ เนาะ ชมเบิ่งไปเบิ่งไป พระเจ้าสิย่างไปเบิ่งลิฟต์อันนี้ค่ะ ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่กล้อง รถรางไฟฟ้า BTS เนาะ ที่เข้าไปลิฟต์ เพราะมันบ่มีทางลงมาเบื้องนี้ก็เลยว่า ได้มาเข้าลิฟต์เอา ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ละอันนี้สามแยก สามแยกตัวนี้หันหมายถึง สามแยกอันนั้น พระรามสามแยกอันนั้นพระโขนง แม่นถนนสุขุมวิท เนาะมาจอดกับ ถนนพระรามที่สี่ พระรามที่สี่มาจอดใส่ไว้ท่านไป ถนนพระรามที่สี่นี่ ขวามือนี่แหละ ถนนพระรามที่สี่นี่จะสามารถ มุ่งหน้าหรือว่าขับรถไปได้ฮอด อันนั้น หัวลำโพงเก่าเด้อหัวลำโพงเก่าเด้อคันที่ว่าหลวง เนาะคันว่าระหว่างกลางกับซีเมนต์สาทรสีลม เนาะ แถวนั้นละไป อันนั้นนะ ลุมพินีสวนลุมพินี ไปฮอดสามย่านไปผ่านสามย่าน เนาะ ผ่านสามย่านแล้วก็ไปฮอด หัวลำโพงสามารถไปได้ฮอดอันเยาวราชเนาะ เยาวราชแล้วก็สามารถต่อไปได้ฮอดอัน น่ะ ต่อไปได้ฮอดอัน นั้นพูดแหละ บางลำพูหรือว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะฮอดพระราชวังพูดแหละเนาะท่านผู้ชม นะเขาเจ้าสิพาย่างเลาะไป ตามนี้แหละท่านผู้ชม พาขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เนาะ เป็นลิฟต์เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ลิฟต์เพิ่นเอาไว้ให้ ผู้สูงอายุก็คือ คนพิการเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าก็ไม่คนพิการดอกแต่ว่าสูงอายุเนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาแล้ว สั้นเดียวมันดอก มันบุยทางยางลง คันไปลงมันไก่ อ๋อ นี่แหละท่านผู้ชม หายางไป เด้อท่านผู้ชมเด้อย่าง เจ้าก็ย่างที่ ย่างจากพระโขนงที่มุ่งหน้าไปอ่อนนุชพุ่นแหละ ซัมเมอร์พอยต์ อันนี้เพิ่น เอามา แม่ค้าสาวขายเพิ่นก็มาลงมาขายเครื่องขายของตามอัธยาศัยเพิ่นนั่นแหละ ทำทุกคนมันทำมาหากินหาเลี้ยงชีพ อันนี้ซอยสุขุมวิท69เด้อท่านผู้ชม 69เบื้องซ้ายมือเป็นเขตวัฒนา เบื้องขวามือเป็นเขตคลองเตย อันนี้เป็น สามแยกระหว่าง พระรามที่4หาสุขุมวิท ท่านผู้ชม นั่นละรถจักรลายให้มัน จอดลาย มันเริ่มต้นของถนนพระรามที่4ละ หรือว่าจุดสุดเนาะของถนนพระรามที่4มาจู้ใส่ถนน สุขุมวิทเด้อท่านผู้ชมเนี่ย จู้ใส่ถนนสุขุมวิท เนี่ยท่านหน้าพูดมาถนนพระรามที่4ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่แม่นถนนสุขุมวิท เบิ่งคนที่ข้ามรถเห็นบ่ไฟแดงไฟเขียวแล้วบัดนี้ เด้มาแล้วมาแล้วบัดนี้เพิ่นว่า เป็นขบวน มาแล้วมาแล้ว ทางนี้เพิ่นก็จอดเห็นบ่ ทางนี้เพิ่นก็จอดทางนี้เพิ่นก็ อันนี้ไปฮอดแฮปปี้แลนด์พุ่นเด้อนี่น่ะ เบอร์22ไปฮอดแฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์ก็แม่น ลาดพร้าวบางกะปิเด้อท่าน เลข22นี่มันสามารถ ไปได้ฮอดแฮปปี้แลนด์ และแฮปปี้แลนด์แมนลาดพร้าวบางกะปิ519นี่แมนสวนสยามอนุ อ่านบ่ทันคิดแอ46พระราม2ฮอบเมือง พระราม2ห้องเมืองบนหอบเมือง อ้าว เจ้าก็สิไปแล้วนี่เนี่ยพระรามที่4ไปเดินไปทางสูง คอยย่างคอยย่างไป พอย่างไปเด้อท่านผู้ชมดู รถรางพาหนะ หรือว่าลวงลายพายมา เจ้าก็คอยย่างตามภาษา ผู้สูงอายุ อันนี้แมนเดอะรูมสุขุมวิท69โอ้ ยังอยู่ถนน จวบกันระหว่างถนนพระรามที่4หาสุขุมวิทอยู่เขาเจ้าคอยย่างเด้ท่านผู้ชม คอยเบิ่งไปสิแหละทำเบิ่งไวๆมันก็บ่เข้าใจอยากให้ท่านผู้ชมก็คือ เนาะ อันน่ะ ชาวลาวชาวไทย ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศเนาะได้เห็นน้ำกัน เนาะ เห็นน้ำกันนี่แหละ ข้าพเจ้าก็จำได้อันนั้นนะตึกตัวนี้นี่สมัย30 ปี 30 ปีเด้อ สมัย30 ปีก่อนหน้านี้ข้าพเจ้ามา ขี่รถเมล์ มาลงพระโขนงนี่แหละ เรียกว่าชื่อตึกตัวนี้ตึกตัวนี้อายุมัน ประมาณ30 ปีนี่แหละ ตึกตัวนี้หาก็เฮ็ดสำเร็จใหม่ๆนี่นะ ก็ยังจำได้อยู่เนาะ30 ปีมาแล้วตึกตัวนี้ ตึกอื่นๆข้าพเจ้าบ่จื้อเพราะว่ามันเฮ็ดใหม่ขึ้นมาเนาะ มีลักมี ตอนนั้นลูกข้าพเจ้าก็ ยังน้อยๆ 5-6 ปี พากันมา แบบใช้ชีวิตแบบผจญภัยขึ้นรถเมล์มา เพราะว่า ขึ้นรถเมล์มาเพื่อว่าสิไปหา สถานีรถ อันนั้นเมล์ไฟรถเมล์อันนั้นเอกมัยเพื่อเดินทางไป อันนั้นเที่ยวลิ้นอยู่บางแสนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวลิ้นอยู่บางแสน เขาเจ้าชื่อได้ตึกตัวนี้แหละ นะเพราะว่ารถเมล์มันจะมาจอดอยู่ พระโขนงนี้มันจะบ่ไปฮอดอันนั้นเอกมัย จักแนวใดบุญแหละหรือว่าข้าเจ้าลงบ่ จอดแล้วจะมีได้ลงได้เป็นลัดรถใหม่อีกจาก ปากทางอันนั้น สุขุมวิทนี้ แล้วก็ซึ่งค่อยว่าไปหาเอกมัยเนาะ เอกมัยมันอยู่ทางหน้าข้าพเจ้านี่แหละ หลังจากแม่นสถานีพระโขนงแล้วต่อไปข้างหน้าข้าพเจ้านี่เป็นสถานีเอกมัยดิ ได้นั่งรถต่อตื้มไปอีกสถานีเอกมัยท่านผู้ชม เพราะว่าข้าพเจ้ามาแต่ลาดพร้าวดิ เนาะเอาเบิ่งไปเบิ่งไป เจ้าก็จะบ่ได้ เข้าไปในท่านผู้ชมเด้อ ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม คอยย่างเพราะว่า ตีนข้าพเจ้าเริ่มและเริ่มปวดขึ้นมาแล้วย่างลายก็ได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆคอยย่างคอยย่าง บ่ให้ฟ้าวบ่ให้ฟังท่านผู้ชม คอยไปคอยไป คอย นี่นะ ไปข้างหน้าไปข้างหน้าท่านผู้ชม พิพิธภัณฑกรรมพระโขนง เบิ่งยาวๆยาวๆได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละ แยกพระโขนง ข้างหน้านี่แม่นอันน่ะ ซอย71สุขุมวิท71เด้อท่านผู้ชมเด้อ สุขุมวิท71นี่แหละ ถือว่าเป็นถนนที่ว่าสี่เลนเนาะ สามารถไปได้ฮอดรามคำแหงฮอดลาดพร้าวบางกะปิพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฮอดมีนบุรีอย่างพุ่นแหละ นี่แหละเขาเจ้าเคยมา ชื่อได้ละเขาเจ้าเคยมาสมัย30 ปี เนาะตอนนั้นเขาเจ้าอยู่ลาดพร้าวบางกะปิ ขึ้นรถเมล์มา มันก็เลยมาสุดฮอดนี้ มันบ่ไปอีกบ่ฮู้ว่าแนวใดเขาเจ้าจึงได้ต่อรถ ตืมอีกไปอันนั้นน่ะเอกมัยเนาะเพื่ออย่างเพื่อ ที่ไปขึ้นรถ อันน่ะทางที่ว่ารถเมล์เพื่อไป อันน่ะบางแสนเนาะไปริมน้ำทะเลบางแสน เนาะลูกข้าพเจ้าก็ น้อยๆเนาะ บ่เกิน5 ปีนะลูกกันนะ อุ่นยังน้อยๆแลนกระจับกระจับกระใส่เกือบ อันนั้นอยู่ก็มีใส่เกือบอันน่ะแอบอันน่ะครับชมนะ แล้วที่ข้ามทางที่ข้ามได้หรือบ่นี่ล่ะตรงนี้ล่ะ สุขุมวิทซอย71นี่นะ นี่ เพราะว่ายังเป็นรูปคนอันยืนอยู่สีแดงอยู่เขาไปบ่ได้ ต้องรูป คนสีเขียว คนย่างสีเขียวค่อยสามารถ ไปได้เนาะ จะมีความเสี่ยงสูงถ้าว่าเขาไปตอน อันน่ะคนยืนอยู่นี่เนาะคนยืนสีแดงนี่นะ ไฟ สัญญาณนี่นะ สัญญาณสีแดงคนยืนอยู่นี่นะต้องให้มันเป็นสีเขียวก่อน ได้แล้วบ้านนี้นะ เราไปได้แล้วท่านผู้ชม เอาเบิ่งยาวๆยาวๆนะครับชมดู อันนี้เพิ่น มีห้าน ขายของเบตเตอร์เลสถือว่า อันแถวนี้แม่ถือว่าเพิ่นขายของครับ ตัวลายไม่ของ Made in China แล้วท่านผู้ชมราคาก็ ยอมเยาที่สุดแล้วท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป ให้สูง เบิ่งยาวๆเบิ่งยาวๆค่อยไปค่อยไปให้มันสูง ข้าพเจ้าสิได้ยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะ อวยชัยให้พรบรรดาท่านท่านผู้ชมและขอมกขอบใจที่ท่านผู้ชมได้ชม เนาะ ผู้ใดมักเบิ่งจนสุดกับเบิ่งขอมกขอบใจหลายๆว่าใส่ให้พรให้แก่บรรดาท่านผู้ชมทั้งหลายก็คือทุกท่านจงมี สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเมื่อทุกคนเด้อโชคดีโชคดี